คำที่สิบเอ็ดนะครับ นิ้วชี้ชงนชะงนชะลองพระองค์ไม่ฉลองพระองค์ฉลองพระองค์ฉัดฉัดฉันทะลักษณ์ฉันทะลักษณ์ฉายฉาน สายฉาน นิ้วชี้ไว้ด้วยครับ ฉายา ฉายา ฉายาอ๋อดูของเพื่อนยังไม่เจอ ชนละนีเอ้า ไม่ใช่ ชนนีชน ชน ชนนะนีอ๋อชนนะนีถูกแล้ว ชนนะนีชนนะนี ชมลม ชมลม ชนละทาน ชนละทาน ชนละนา ชนละนาหนึ่งสองสามอืมอ่ะคำแรกพลพัฒน์อ่านว่าไงครับคำที่สิบเอ็ด
ช่างวน
ชะงนคำที่สิบสองอ่ารัฐพล
ฉลองพระองค์
ฉลองพระองค์ โอเคคำที่สิบสามประสิทธิ์ดังๆ ชัดคำที่สิบสี่อาซานฉันทลักษณ์โอเคคำที่สิบห้าอนันดาคำที่สิบหกสิทธิโชคฉายาคำที่สิบเจ็ดนัฐการอ่าชนนีคำที่สิบแปดจักรินอ่าอ่าชมรมคำที่สิบเก้าครับ อุ้ยย่ารู้ได้ไงว่าคุณจะเรียกเธอคำที่ยี่สิบวุฒิพงศ์
ชลน่าน
โอเค อ่ะปรบมือ.